มาแล้วครับพระเจ้าตาครับพระเจ้าตา พี่ไหมไทย บอกว่าให้โบกแท็กซี่พระเจ้าตานี่
พระเจ้าตาลำมาพระเจ้าตา
พระเจ้าตาเอาลำสวยๆนี่ครับของแท้ขอเสียงกรี๊ดให้กับพระเจ้าตาหน่อยเร็ว
เออ เออ
เชื่อเฮ้ยเฮ้ย
ยังพระเจ้าตายังเพลงยังไม่จบเพลงยังไม่จบเพลงยังไม่จบ เออ
ความสวยสดงดงามนะ วันนี้พระเจ้าตาลำ
เพลงพระเจ้าตาเพลงยังไม่จบ
อยาก ลำอีก ลำหรือว่ากายภาพบำบัดครับ มันจะเป็นกายภาพบำบัดอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชื่อ พระเจ้าตา
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง พระเจ้าตาจะแย่แล้ว
พอแล้วพระเจ้าตาจะเป็นลม เอายาหม่องยาดมยาทา
เป็นไงบ้างพระเจ้าตา
โอ้ อยู่ในป่ามาก็10 กว่าปีแล้ว
ครับในป่าเป็นไงบ้างพระเจ้าตา
โอ้ร่มรื่นดี
ได้ข่าวว่าพระเจ้าตามีเมียหลายคนนี่จริงไหม
และข่าวจริง
ช้าว่ะพระเจ้าตา มันช้านักดนตรีมันช้าพระเจ้าตา
ไม่ทันแล้ว
พระเจ้าตารักเมียคนไหนมากที่สุด พระเจ้าตาไม่กล้าตอบโอเค พระเจ้าตามีศิษย์เอกอยู่ใช่ไหม
ใช่มีศิษย์เอกหนึ่งคน
พระเจ้าตาสอนวิชาอะไรเขาไว้บ้าง
โอ้ยเยอะแยะเลย
เหรอศิษย์คนนี้เป็นยังไงบ้างพระเจ้าตา
โอ้ย ศิษย์คนนี้นิสัยดีมาก
เรื่องวิชาอาคมเป็นยังไง
โอ้ยดำดินได้หายตัวได้
โอ้ และไอ้ที่เขาว่าเป่าเพียงแล้วสาวรักสาวหลงเนี่ยศิษย์คนนี้
ใช่ สาวรักสาวหลงเขาบอก
ได้ความรู้ทั้งหมดไปจากพระเจ้าตาใช่ไหม
เออ
ได้ข่าวว่าพระเจ้าตามีวิชาเอกวิชาหนึ่ง
ครับ
ชื่อพิณพิฆาตใช่ไหมพระเจ้าตา
พิณพิฆาต
โอ้ สาวไหนได้ฟังต้องเคลิบเคลิ้มใช่ไหมพระเจ้าตา
ใช่
ดีตรงนี้ได้ยินไปถึงพัทยาเหนือใช่ไหมครับพระเจ้าตา
ใช่เลยไปอีกก็ได้
ไม่ถึงนะครับ ศิษย์เอกดีดพิณเป็นไหมพระเจ้าตา
เป็นดี
เป็นเนาะแต่จะไม่ให้มันดีดีกว่าเดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่าพระเจ้าตาจะโชว์พิณ
ครับสอนให้
ใช่ไหมโชว์วิชาเอกโชว์พิณ เดี๋ยวใครอยากเห็นพิณพระเจ้าตาขอเสียงหน่อยแล้ว อ่ะเห็นได้เหรอพระเจ้าตา
มาแล้ว เด็กมาก็มาถึงครับ
ไม่ใช่โชว์พิณคือดีดพิณโชว์นักเรียนเนี่ยลูกเสือเนตรนารีเนี่ยนั่งตาใสอยู่เนี่ยอยากฟังเสียงพิณพระเจ้าตากว่ามันมีมนต์เสน่ห์จริงไหม
โอ้ไม่ใช่ โอ้ โอ้
อ่ะใครอยากฟังพระเจ้าตาดีดพิณสนุกสนุกขอเสียงหน่อยเลย ช่วยร้องนะครับช่วยร้องตามช่วยร้องได้ไหมช่วยกันร้องนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เอาแค่นี้แหละเห็นครูแบงค์มาร้องไม่อยากให้มันร้อง นักเรียนมันร้องไม่อยากให้มันร้องทั้งนั้นเพลงนี้ซ้อมแล้วนะซ้อม3 รอบไม่ให้มันร้องเพราะว่า เดี๋ยวให้ฟังเพลงจากศิษย์เอกพระเจ้าตาดีกว่า
ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะพระเจ้าตาชื่ออะไรนะ
ไอ้เจ้าจันทโครพ
จันทโครพ มันเจ้าชู้นะไอ้คนนี้ได้ยินข่าวมา
เจ้าชู้
เจ้าชู้สิ นั่นน่ะสิ ต่อไป ขอเบิกตัว จันทโครพศิษย์เอกพระเจ้าตา
เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่าง ลง ละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเรา ฉันออกไป จากความสัมพันธ์
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างที่แทบส
เดี๋ยวยังไม่ครบนะ โชว์ตัวก่อน
ละครน้ำเน่า
โชว์ตัว
รักสามเศร้าเรา
สามคนเลย
ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ช่วยหน่อย แค่ที่สองของเราฉันไป ถ้ามันเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร สองคนเหมือนเรา แต่ แล้ว
ทางนี้น้องอยู่นี่ อ้าวดูนะครับจะไม่ให้ใคร พระเจ้าตา
เมื่อกี้ผมได้เรียกข้าหรือไม่
เอาเข้ามาทำไม ไม่รับไม่รับไม่รับผมเป็นคนรักครอบครัว
ขอแสดงความเสียใจด้วย
เฮ้ย เพราะอะไร
มีแฟนแล้ว
ว้าวตายแล้ว
แต่ มีเพิ่มได้ไหม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครูกิฟต์หน่อยแล้ว หลังจากที่ จันทโครพ ได้รับเรียนวิชาทั้งหลายจากพระเจ้าตาแล้ว ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกลับเมืองไปช่วยพ่อช่วยแม่แต่ตอนนี้เขามองหาพ่อหาแม่เขาอยู่ พ่อกับแม่เขาไม่อยู่ นะครับจะเดินทางกลับลุกทำไมครับ
กลับบ้าน
นะ
จะกลับบ้าน
ร้องไห้จะกลับบ้านแล้วคุณอิงร้องไห้กลับบ้านอีกแล้ว ตอนนี้จันทโครพจะล่ำลาพระเจ้าตาเดินทางกลับพระนครแต่ก่อนกลับพระเจ้าตามีของจะมอบให้ใช่ไหมครับพระเจ้าตา
มีของพิเศษมาให้ เดี๋ยวก่อนหาก่อนเจอยังเฮ้ยเจอแล้ว คือพระองค์ เจ้าอย่าไปเปิดกลางทาง
เดี๋ยวพระเจ้าตา ลูกเสือนี่เลยฟังพระเจ้าตาพูดออกไหมลูก ฟังพระเจ้าตาไม่ออกอ่ะเดี๋ยวครูเคแปลแล้วกันอ่ะพระเจ้าตา
พยายามฟัง
อ่ะพยายามฟังนะ
ก่อนที่จะเอาพระองค์ไปเดี๋ยว
เอาพูดอะไรยัง
พระเจ้าตาจะมีวิชา
ไม่ได้พระเจ้าตาจะพูดยาว
ครับ
เอาไป
จะมีวิชาให้
จะมีวิชาให้
มันจะได้ขลัง
มันจะได้ขลัง
เดี๋ยวท่องตามพระเจ้าตากนะ
ท่องตามได้พระเจ้าตา
วีสูงวีสูง
วิสู้วิสู้
ไม่สูงสูงกว่าไม่แล้ว
ไม่สูงสูงกว่าไม่ได้
รถเทรลเลอร์ทับทาง
เราจะเลิกทับทาง
รถแท็กซี่
รถแท็กซี่
รถอาญา
รถอะไร
ตายสาม
ไม่เป็นไร
หาคาถาจะถามไหน จะถาม เอาไปอ่ะ
พระเจ้าตาก็ได้มอบพระอบไว้ให้
อย่าไปเปิดกลางทางนะ เท่าไหร่ก็จะไปเปิด
พร้อมกำชับจันทโครพว่าอย่าเปิดพระอบนี้กลางทางเด็ดขาด จันทโครพก็รับปากพระเจ้าตา ได้ครับพระเจ้าตา เสร็จแล้วจันทโครพก็กำลังจะเดินทางกลับก่อนกลับร้องเพลงด้วย ร้องเพลงวนไปอย่างนี้เดินไปเอาฉันออกไป
จากความสัมพันธ์นี้สักที
เดินไป
ในแค่ที่สองของเราฉันไม่ต้อง
เดินไปทางสีเหลืองเดินไปทางสีเหลือง
ฉันไป ดีกว่า อยากทำร้ายใคร
เดินไปทางสีแดง และเขาก็ขอสีแดง
ทุกอย่างที่แทบสลาย ลง เป็นบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเรา
และเขาก็ขอเสียงสีแดง
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที
ก็ไปเจอกับเจ้าโจรป่าใจชั่ว ตัวดำทุเรศทุรังมาก พอหาจันทโครพ สงสัยเป็นอย่างมากว่า ในพระอบมีอะไร จันทโครพเขาก็แอบดู โจรป่ายังไม่ให้ออก จันทโครพสงสัยมากพระเจ้าตายังนักน้ำหนา ว่าอย่าเปิดนะมันจะมีอันตรายแต่จันทโครพอดใจไม่ไหว เลยเปิดพระอบออกมา ทันใดนั้น ปรากฏร่างสาวงามที่ชื่อว่านางโมลา และน้องสาวของเขา ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่นี่ โอเคขอบคุณ จะขอสัมภาษณ์ นางโมลาก่อนอันนี้นางโมลา อันนี้น้องของนางโมลาซึ่งตอนนี้ได้ตกเป็นเมียของจันทโครพเรียบร้อยแล้ว เผลอแป๊บเดียวเห็นไหมเผลอไม่ได้เผลอปุ๊บตกเป็นเมียจันทโครพปั๊บเลย นะ ต้องอยู่ใกล้ๆใกล้ธรรมดาไม่ได้คล้องแขนด้วย มันต้องคล้องแขน อันนี้ นางโมลาสอนอยู่ป.ไหนครับ
ค่ะสอนอยู่ป.1/3 ค่ะ
ขอเสียงป.1/3 หน่อยเร็ว โอ้ แล้วน้องของนางโมลาสอนอยู่ตรงสอนป.ไหนบ้างจำได้ไหม สอนอนุบาลถึงป.5 ใครเรียนกับน้องนางโมลาบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห ขอไมค์ และจากความสวยของทั้งสองมันทำให้เจ้าโจรป่าใจชั่ว มั่วยาเสพติดชีวิตวิบัติของมัน มันเห็นสองสาวเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งมานั่งอยู่กลางป่าตอนนี้ให้จันทโครพนั่ง เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าโจรใจชั่วหยาบช้าสามาน ชีวิตของมันทุเรศทุรังทุรนทุราย ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จมันจึงเป็นแบบนี้ โจรชั่ว รับบทโดยใครก็ช่างหัว เปิดตัวเจ้าโจรชั่ว โจรชั่วมาแล้ว นิสัย
แม่ตึงจง แล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเป็นสุขธรรม รักแน่ ฮักแพงกันตลอดไป เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
ขอเสียงกรี๊ดให้โจรชั่วโจรป่าหน่อยเร็ว ใครใคร ใคร
ไม่ใช่
เฮ้ย
ข้าคือโจรป่า
หัวเราะเดี๋ยวหัวเราะแบบโจรป่าดิหัวเราะ เอาแบบหัวเราะชั่วกว่านี้อีกเอาแบบหัวเราะชั่วๆกว่านี้อีก ชั่วมากขึ้นอีก ไอ้โจรครับ มึงก็หันไปทางโรงเรียนสิครับไอ้โจรชั่ว
เอาขอโทษ
โอ้ acting ไม่ได้เลยแย่มากเลย
ข้าคือโจรป่าผู้อำมหิต เช้ามาฆ่าเป็ด เย็นมาฆ่าไก่ ข้ามไป ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ ทำไมล่ะ
วันนี้ ข้าเป็นโจรป่า มาเห็นสาวๆสองคน เอ้ย แต่ว่าน่าเสียดาย
อย่าไปทำอะไรก็
มัน เรียกว่ามีกอขอคอ
กขอคอ ใครเป็นกขอคอ
กอขอคอ
เจ้าว่าใครโจรป่า
เขาว่าเจ้าหน่อยเจ้าจันทโครพ วันนี้ข้ามาเจอเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าซะถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าจะฆ่าเจ้าเพราะนั้นข้าจะฆ่าเจ้าถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าจะฆ่าเจ้า
ตกลงใครจะฆ่าเจ้า
ข้าจะฆ่าเจ้า
แล้วเจ้าจะฆ่าข้า
มา ข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าจะฆ่าข้า
งั้นเรามาประลองวิชากันเลย
เรามาเจอกัน พอ ข้าว่าเรามาตกลงกันดีๆดีกว่าอาจารย์ตกลง
ข้าว่านะ จะสู้กันไปนานๆเสียงดัง
ใช่ ว่า
เดี๋ยวเมียข้ากับน้องเมียข้าจะได้ยิน
โอเค
เรามาตกลงกันตรงนี้ดีกว่า
โอเค
ณกองไฟตรงนี้จะเป็นพยาน
ว่า
ในฐานะ
ฐานะ ข้าถูกแล้ว
ที่ข้ายกให้กับเจ้า เจ้า จะได้เลือกก่อน เราตกลงกันง่ายๆข้าจะลงมือง่าย
โอเค เพราะฉะนั้น ข้าขอเลือกเรื่องอะไร ข้าเลือกนางโมลา
ฮะ โอเค
โอเค ดิวดิวดิว
โมลา เจ้าออกจากชีวิตข้าไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ข้าได้มอบชีวิตของเจ้า ให้แก่โจรป่าไปแล้ว เจ้าจงไปกับโจรป่าบัดเดี๋ยวนี้
ให้สายแนบกันกับฟ้า สองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่ลาจากนอนไป ให้สายแนบกันสู่คำ ลำยัง ฮักแพงกันตลอดไป อะไรก่อนนะเจ้าจะเป็นคนลุก
เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลาย ลง เหมือนบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้า ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นในแค่ที่สองของใครฉันไม่ ต้องการ เป็นชู้ของเธอ ฉันไม่ เคยมีความเกี่ยวทำร้ายใคร เรา
ขอเสียงปรบมือให้กับจันทโครพก่อนป่าและนางโมลาด้วย